พระศาสดาทรงเล่าเรื่องที่พระองค์ทรงเติบโตในมือของพราหมณ์และพราหมณีสามพันชาติ ตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลมีจิตเลื่อมใสและมีใจฝังแน่นอยู่ในบุคคลใด บุคคลพึงสนิทสนมคุ้นเคยในบุคคลนั้น แม้ทั้งๆที่ไม่เคยพบเห็นกันเลย ขุททกนิกายชาดกภาษาไทย เล่มที่ยี่สิบเจ็ด ข้อที่หกสิบแปด หน้าที่ยี่สิบแปด สาเกตชาดกเรื่อง บุตรพราหมณ์ชาวเมืองสาเกต พระพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นบุตรพราหมณ์ชาวเมืองสาเกต พระองค์เคยเกิดเป็นบิดามารดาของพราหมณ์ทั้งสองนี้ถึง สามพัน ชาติ แม้ชาติปัจจุบันได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ยังมีความคุ้นเคยกับพราหมณ์ทั้งสอง จึงตรัสว่า บุคคลมีจิตเลื่อมใส มีใจฝังแน่นในบุคคลใด พึงสนิทสนมคุ้นเคยกับบุคคลนั้น แม้จะไม่เคยพบเห็นหน้ากันมาก่อนก็ตาม ความคุ้นเคยนี้จึงเป็นเหมือนญาติสนิทยิ่ง พระไตรปิฎกแก่นธรรม เล่มสี่ ข้อแปด หน้าห้าหนึ่งศูนย์ คำอธิบายในอรรถคาถา อรรถคาถาอธิบายว่า บรรดาคำเหล่านั้น คำว่ามีใจฝังแน่นอยู่ในบุคคลใด ยสมิงมโนนิวิสติ ความว่า บุคคลมีใจตั้งอยู่ในบุคคลใด ผู้เพียงแต่เห็นเท่านั้น คำว่ามีจิตเลื่อมใส จิตตัญจาปิปสีทติ ความว่า บุคคลมีใจเลื่อมใสคือ อ่อนโยนในบุคคลใด ผู้เพียงแต่เห็น คำว่าแม้ทั้งๆที่ไม่เคยพบเห็นกันเลย อทิฏฐปุพพเกโปเส ความว่าในบุคคลนั้น แม้โดยปกติก็ไม่เคยเห็นกันในอัตภาพนั้น คำว่าพึงสนิทสนมคุ้นเคยในบุคคลนั้น กามังตัสมิงปิวิสเส ความว่าผู้คุ้นเคยกันโดยส่วนเดียว คือ ย่อมถึงความคุ้นเคยกันนั่นเอง ในบุคคลแม้นั้น ด้วยอำนาจความรักที่เคยมีนั่นแล ขุททกนิกาย ชาดก อรรถกถาภาษาบาลี ภาคที่สอง ข้อที่หกสิบแปด หน้าที่เก้าสิบห้า และขุททกนิกายชาดกอรรถกถาภาษาไทย ภาคที่สอง ข้อที่หกสิบแปด หน้าที่เก้าสิบหก